ลาว จากแบตเตอรี่อาเซียน สู่ประเทศที่เต็มไปด้วยปัญหา ประชาชนเผชิญไฟตกไฟดับค่าไฟแพง และภัยน้ำท่วมซ้ำซาก ลาว ผู้ซึ่งเคยได้รับการขนานนามอย่างภาคภูมิใจว่าเป็นแบตเตอรี่แห่งอาเซียน จากบทบาทผู้ผลิตไฟฟ้าพลังน้ำรายใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาค กลับต้องเผชิญกับวิกฤตพลังงานที่สวนทางกับภาพลักษณ์ที่สร้างไว้ ประชาชนลาวจำนวนมากต้องทนทุกข์กับปัญหาไฟตกไฟดับ รวมถึงค่าไฟฟ้าที่พุ่งสูงขึ้นจนเกินความสามารถในการรับมือ ควบคู่ไปกับภัยน้ำท่วมที่รุนแรง และเกิดขึ้นบ่อยครั้งเพิ่มมากขึ้นทุกปี ปัจจุบันลาวมีแหล่งผลิตไฟฟ้ารวมทั้งหมด 98 แห่ง ซึ่งในจำนวนนี้เป็นเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำมากถึง 81 แห่ง หรือคิดเป็น 82% ของแหล่งผลิตไฟฟ้าทั้งหมด แม้รัฐบาลจะเร่งสร้างเขื่อนจำนวนมากในช่วง 2 ทศวรรษที่ผ่านมา โดยเน้นการใช้เงินกู้จากต่างประเทศ และมุ่งหวังรายได้จากการส่งออกไฟฟ้าไปสู่ประเทศเพื่อนบ้าน แต่ประชาชนลาวกลับไม่ได้รับผลประโยชน์จากความมั่งคั่งด้านพลังงานอย่างที่ควรจะเป็น เนื่องจากไฟฟ้าในลาวมีปัญหาไฟตกไฟดับอย่างต่อเนื่อง โดยไม่สามารถคาดการณ์ได้ ส่งผลให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหาย และบางครั้งนำไปสู่การเกิดไฟไหม้ เนื่องจากเกิดไฟฟ้าลัดวงจร นอกจากนี้ค่าไฟฟ้าในลาวยังปรับเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เพื่อชดเชยหนี้สินที่สะสมมานาน โดยรัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาว มีแผนจะปรับขึ้นค่าไฟแบบรายเดือนไปจนถึงปี 2029 ต่อกับปัญหาไฟตกไฟดับ และค่าไฟแพง ผู้เชี่ยวชาญและสมาชิกสภาแห่งชาติหลายคน ต่างเตือนว่าหากพรรครัฐบาลไม่เปลี่ยนแปลงแนวทางนโยบายพลังงาน โดยเน้นความมั่นคงภายในประเทศก่อนการส่งออก เศรษฐกิจและสังคมของลาวอาจได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง นอกจากปัญหาไฟตกไฟดับ และค่าไฟฟ้าที่แพงจนเกินกำลังจะรับไหวแล้ว เขื่อนที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อผลิตพลังงานและนำมาซึ่งรายได้เข้าประเทศ กลับกลายเป็นต้นเหตุสำคัญที่ทำให้ประชาชนต้องเผชิญกับภัยน้ำท่วมซ้ำซากที่ทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นทุกปี ประชาชนหลายร้อยครอบครัวต่างรู้สึกหมดหวังและผิดหวังกับการที่ภาครัฐบาลไม่สามารถจัดการกับวิกฤตดังกล่าวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งที่ภาครัฐบาลยังคงขยายโครงการสร้างเขื่อนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่กลับไม่มีแผนการที่ชัดเจนในการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนและปลอดภัยสำหรับประชาชน โดยเฉพาะช่วงฤดูฝน โดยพื้นที่ของประเทศที่มีภูเขาสูงถึง 80% ทำให้การสร้างเขื่อนจำนวนมาก เปรียบเสมือนการสร้างระเบิดเวลาทางธรรมชาติ ซึ่งพร้อมจะระเบิดได้ทุกเวลา ถ้ามีฝนตกหนัก สถานการณ์นี้ยิ่งเลวร้ายขึ้น เมื่อการบริหารจัดการเขื่อนยังขาดความโปร่งใสและการวางแผนเชิงรุก ส่งผลให้เมื่อเขื่อนถูกบังคับให้ปล่อยน้ำฉุกเฉิน จากการสะสมน้ำเกินความจุ ความเสียหายจึงเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ ประชาชนจึงต้องแบกรับภาระจากการขาดแคลนมาตรการป้องกันที่มีประสิทธิภาพ และยังสะท้อนถึงความล้มเหลวในเชิงนโยบาย และการบริหารจัดการด้านภัยพิบัติของภาครัฐบาลอย่างชัดเจน นอกจากนี้การตัดไม้ทำลายป่าจนพื้นที่ป่าลดลงอย่างรวดเร็ว ยังเพิ่มความเสี่ยงต่อภัยน้ำท่วมอย่างมหาศาล ทุกครั้งที่เกิดฝนตกหนัก เขื่อนจะถูกบังคับให้ปล่อยน้ำจำนวนมหาศาลออกมาพร้อมกัน จนนำไปสู่ภัยพิบัติในเขตชุมชนที่อยู่ติดแม่น้ำ เช่น ปัจจุบันที่แขวงจำปาสัก แขวงสาละวัน สะหวันนะเขต อัตตปือ และแขวงเซกอง หลายพื้นที่ต่างกำลังเผชิญกับภัยพิบัติน้ำท่วม มีรายงานว่าหลายพื้นที่ต้องเผชิญกับน้ำท่วมฉับพลัน มาตั้งแต่วันที่ 12 มิถุนายน 2025 ซึ่งส่งผลให้ประชาชนหลายพื้นที่ต้องสูญเสียทรัพย์สิน พืชผลทางการเกษตร และเส้นทางคมนาคมถูกตัดขาดอย่างสิ้นเชิง นอกจากนี้ปัญหาน้ำท่วมยังทำให้เกิดความเสียหายเชิงโครงสร้างในระยะยาว เช่น การกัดเซาะตลิ่ง และดินถล่มที่รุนแรงขึ้น เนื่องจากพื้นที่ป่าที่เคยทำหน้าที่ดูดซับและชะลอการไหลของน้ำฝนหายไปจำนวนมาก ประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนซ้ำซาก โดยไม่มีมาตรการแก้ไขที่ชัดเจนจากภาครัฐบาล กลายเป็นวงจรความเดือดร้อนที่ซ้ำเติมความยากจน และกระทบต่อการพัฒนาทางเศรษฐกิจสังคมอย่างรุนแรง ปัญหาซ้ำซากเหล่านี้คือสัญญาณเตือนชัดเจน ถึงปัญหาเชิงโครงสร้างที่ยืดเยื้อมานาน หากภาครัฐบาลยังไม่ดำเนินการปฏิรูปอย่างจริงจัง ความไม่พอใจที่กำลังก่อตัวอยู่ในสังคม อาจแปรเปลี่ยนเป็นแรงต้านทางสังคมที่มีศักยภาพมากพอจะสั่นคลอนความมั่นคงของภาครัฐบาลได้ ต่อไปเราลองไปฟังมุมมองและความคิดเห็นของคนลาวดูว่า แต่ละคนจะมีมุมมองและความคิดเห็นกันอย่างไรกับประเด็น ลาว จากแบตเตอรี่อาเซียน สู่ประเทศที่เต็มไปด้วยปัญหา ล่าสุดประชาชนต้องเผชิญภัยน้ำท่วมซ้ำซาก ซึ่งเกิดขึ้นทุกปี ไม่ต่างจากระเบิดเวลาที่รอเวลาฝนตกหนัก คนแรกเข้ามาคอมเมนต์ว่า ทำไมมีน้ำท่วมตั้งแต่หัวปี ถ้าถึงเดือน 9 เดือน 10 มันจะไม่หนักกว่านี้เหรอ คนต่อมากล่าวว่า ต่อไปยิ่งจะท่วมมากกว่านี้อีก เขื่อนในลาวมันยังมีน้อยไปสร้างขึ้นมาอีก ให้มันครบทุกเมืองเลย เขื่อนไฟฟ้ายังมีไม่มากพอ ผลกระทบตกอยู่ที่ประชาชนตาดำๆ คนต่อมากล่าวว่า นี่ขนาดปล่อยน้ำเขื่อนออกมานิดเดียว ผลกระทบยังเท่านี้ ถ้าเขื่อนแตก ไม่รู้ผลกระทบจะเท่าไหร่ บ้านสามชั้นกลัวว่าจะไม่เห็นหลังคาด้วยซ้ำ คนต่อมากล่าวว่า สร้างแต่เขื่อนไฟฟ้า พอฝนตกน้ำก็ท่วม แถมค่าไฟฟ้ายังแพงอีก คนต่อมากล่าวว่า ปล่อยน้ำเขื่อน ประกาศแบบกระทันหัน ประชาชน วัดวาอารามเดือดร้อนกันทั่วหน้า แล้วประชาชนต้องช่วยตัวเองเหมือนเดิม นี่คือประเทศลาว คนต่อมากล่าวประชดว่า สร้างขึ้นมาอีก สร้างให้มันครบทุกแม่น้ำเลย อย่าให้มันเหลือ น่าเจ็บใจจริงๆ ปีไหนปีไหน น้ำก็ท่วมภาคใต้ภาคเหนือตลอด แล้วเวลาน้ำท่วม คนที่อนุมัติให้สร้างได้มาช่วยไหม ประเทศนี้มันยังมีอะไรเหลือให้ภูมิใจบ้าง ดินฟ้าอากาศเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ มีปัญญาสร้างเขื่อน แล้วพอน้ำท่วม มีปัญญามาชดใช้คืนให้ประชาชนไหม คนต่อมากล่าวว่า เป็นสิ่งที่น่าหดหู่และน่าเสียใจที่สุด ปรับขึ้นค่าไฟฟ้า เพื่อให้ประชาชนจ่ายหนี้ทั้งที่ประชาชนไม่ได้เป็นคนสร้าง นี่ยังมาเจอกับภัยน้ำท่วมที่รับผิดชอบไม่ได้อีก คนต่อมากล่าวว่า จริงอย่างที่คุณว่าคนจะตายคือประชาชน คนต่อมากล่าวว่า ระเบิดเวลาที่รัฐบาลสร้างขึ้น และยังเอกอ้างอย่างทะนงใจทุย คนต่อมากล่าวว่า สร้างเขื่อนเต็มประเทศ แต่ค่าไฟฟ้าแพง ไฟส่องสว่างตามเส้นทางมีแต่เสา หาความสว่างไม่มี ส่วนผลกระทบจากการสร้างเขื่อน ตัวใครตัวมัน คนต่อมากล่าวว่า จากที่บ้านเรือนประชาชนไม่เคยมีภัยน้ำท่วม พอสร้างเขื่อนขึ้นมา น้ำท่วมทันที จากแบตเตอรี่อาเซียนกลายเป็นทะเลสาบ ชมเชยการนำพรรครัฐที่ฉลาดส่องใส คนต่อมาเข้ามาตั้งคำถามเพื่อตอบข้อสงสัยของตัวเองว่า ตอนไม่มีเขื่อนไฟฟ้าทำไมน้ำไม่ท่วม ขอถามคนที่มีความรู้ที่เรียนจบสูงหน่อย คนต่อมาเข้ามาตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับภัยน้ำท่วมในลาวว่า เมืองลาวของเราเดี๋ยวนี้ทำไมน้ำท่วมง่ายจัง เพิ่งเดือน 6 ฝนตกน้ำก็เริ่มท่วมแล้ว เป็นเหมือนกันทุกแขวง คนต่อมาเข้ามาคอมเมนต์ว่า ประเทศลาวจะตายเพราะเขื่อนไฟฟ้านี่แหละ แขวงไหนก็เห็นมีแต่น้ำท่วม คนต่อมาเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์สัตว์เลี้ยงได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมว่า เห็นแล้วน้ำตาไหล เข้าใจหัวอกสัตว์และเจ้าของสัตว์ เพราะเราก็เป็นคนเลี้ยงสัตว์สงสารจริงๆ ทุกอย่างพังเพราะน้ำจากเขื่อนนี่แหละ มีแล้วก็ลำบาก ไม่มีก็ลำบาก สู้ๆนะพี่น้องลาวเรา คนต่อมากล่าวว่า นี่แหละระเบิดเวลา นี่ขนาดเขื่อนไม่แตก ยังมีผลกระทบขนาดนี้ ถ้าเขื่อนมันดีจริง นักธุรกิจเขาก็สร้างอยู่ที่บ้านเมืองของเขาแล้ว คนต่อมากล่าวว่า เหนื่อยกับเขื่อนไฟฟ้าพวกนี้ มีเขื่อนไฟฟ้าประชาชนก็ยังได้ใช้ไฟฟ้าแพง แถมแต่ละปียังปล่อยน้ำจากเขื่อนมาท่วมบ้านเรือนประชาชนอีก ถามว่ารัฐบาลรับผิดชอบไหม คำตอบคือไม่ ทำได้แค่มองเฉยๆ คนต่อมาเข้ามาคอมเมนต์ชี้ทางออกให้รัฐบาลว่า ถ้าเราเป็นรัฐบาล เราจะให้แต่ละเมืองสร้างเรือเอาไว้ 200 ลำ เพราะน้ำท่วมทุกปี คนต่อมากล่าวว่า ตอนสร้างใหม่ๆใครๆก็ชอบ เพราะมีงานทำ แต่ตอนมีผลกระทบใครๆก็เกลียด รู้แบบนี้น่าจะออกมาต่อต้าน ตั้งแต่ตอนที่เขาเริ่มสร้าง เพื่อที่จะได้ป้องกันตั้งแต่ต้นลม คนต่อมากล่าวว่า สงสารบ้านเมือง นับวันนับจะเปลี่ยนแปลงไปมาก อะไรที่ไม่เคยเกิดก็เกิด ขอให้พี่น้องสู้ๆ ปลอดภัยสาธุ และคอมเมนต์สุดท้ายสำหรับคลิปนี้ได้กล่าวว่า นี่แหละผลงานอันฉลาดส่องใสของรัฐบาลลาวเราชมเชย